สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
โจทย์ข้อ 4 นะครับกำหนดข้อมูลชุด A นะครับมาให้มี 1 3 2 2 5 3 4 4 3 นะครับแล้วก็ข้อมูลชุด B มาให้ก็คือ 1 2 4 1 2 5 2 5 1 แล้วก็ 553 นะครับเขาถามว่าจงพิจารณาข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะครับสังเกตว่าจากตัวเลือกนะครับเป็นการเปรียบเทียบนะครับระหว่างค่าเฉลี่ยเลขคณิตแล้วก็ค่ามัธยฐานของข้อมูลทั้งสองนะครับดังนั้นวิธีการทำนะครับโจทย์ข้อนี้ก็คือเราจะต้องหา ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุด A แล้วก็ B นะครับรวมถึงค่ามัธยฐานของข้อมูลชุด A แล้วก็ชุด B ครับ ทีนี้วิธีการทำนะครับเรามาดูนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะทำการนะครับจัดเรียงข้อมูลนะครับจากน้อยไปหามากนะครับปรากฏว่าข้อมูลชุด A นี่เราจะมีข้อมูลอยู่ทั้งหมด9ตัวนะครับเรียงจากน้อยไปหามากก็คือได้1 2 2 3 3 3 4 4 แล้วก็5นะครับส่วนข้อมูลชุด B ก็คือ มีอยู่ทั้งหมด12ตัวนะครับก็คือ1 1 1 2 2 2 3 4 5 5 5 5นะครับ เพราะนั้นขั้นแรกเลยนะครับเรามาหาค่าเฉลี่ยนะครับ เลขคณิตของข้อมูลชุด A นะครับให้สัญลักษณ์เป็น x bar A นะครับ ก็คือจะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้ในชุด A นะครับมาบวกกันหารด้วยจำนวนข้อมูลนะครับจำนวนชุดของข้อมูล ก็คือ1บวก2บวก2นะครับบวก3บวก3 3ครั้งนะครับ บวก4บวก4บวก5นะครับ ทั้งหมดหารด้วย9นะครับ คำนวณค่าออกมานะครับ ได้เท่ากับ3นะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ ค่า x bar ของ b นะครับข้อมูลชุด b นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่ามันเท่ากับ1นะครับบวกกัน3ครั้ง บวกด้วย2บวกกัน3ครั้ง บวก3 1ครั้งนะครับ บวก4 1ครั้งบวก5อีก4ครั้ง ทั้งหมดหารด้วย12นะครับในทำนองเดียวกันข้างบนนี้คำนวณค่านะครับจะได้เท่ากับ ทั้งหมดก็คือ36นะครับและหารด้วย12ก็คือได้3เท่ากันนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะมาหาค่า มัธยฐานนะครับของข้อมูลทั้ง2ชุด ปรากฏว่า มัธยฐานของ A นะครับ ME median นะครับของข้อมูลชุด A นะครับเนื่องจากว่าจำนวนข้อมูลของชุด A นะครับก็คือเป็นเลขคี่นะครับ9ก็คือค่ามัธยฐานจะอยู่ในตำแหน่งที่9บวก1หาร2นะครับซึ่งก็คือตำแหน่งที่5เพราะนั้นก็นับไป1 2 3 4 5นะครับเพราะฉะนั้น ค่ามัธยฐานของข้อมูลชุด A ก็คือเลข3นะครับ ทีนี้ ค่ามัธยฐานของ B คืออะไร ในที่นี้ก็คือค่ามัธยฐานของ B นะครับเนื่องจากว่า B เป็นเลขคู่นะครับ ค่ามัธยฐานจะอยู่ในตำแหน่งที่ จำนวนข้อมูลนะครับหาร2บวกด้วยจำนวนข้อมูลบวก1แล้วก็หาร2นะครับเพราะฉะนั้นจำนวนข้อมูลนะครับก็คือ12หาร2ก็คือเหลือ6เพราะฉะนั้นค่ามัธยฐานจะอยู่ระหว่างตำแหน่งที่6กับตำแหน่งที่7นะครับเพราะนั้นก็ดู1 2 3 4 5 6นะครับตำแหน่งที่6ได้เป็น2นะครับตำแหน่งที่7ก็คือ3เพราะฉะนั้นค่ามัธยฐานของ B ก็คือตำแหน่งที่6นะครับบวกตำแหน่งที่7และหารด้วย2เพราะนั้นจะได้เท่ากับ 2.5 นะครับเพราะฉะนั้น นะครับ เราได้ข้อสรุปว่า นะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลทั้งสองชุดนะครับเท่ากันแต่ว่าค่ามัธยฐานแตกต่างกันครับดังนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกขอไข่ครับ